โอเค โจทย์ในข้อที่ 6 ค่ะ จะต้องให้ความร้อนเท่าไหร่กับก๊าซฮีเลียมจำนวน 2 โมลนะคะ ที่บรรจุในกระบอกสูบ แล้วทำให้ก๊าซนั้นดันให้ลูกสูบทำงาน 4 จูล และอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น 40 เคลวินนะคะ ในที่นี้กำหนดให้ค่าคงที่ของก๊าซนะคะ R เท่ากับ 8.3 จูลต่อโมลเคลวิน คำตอบรอนักเรียนไว้แล้วค่ะ 1,000 จูลนะคะ 1,000 จูล คิดอย่างไรนะคะ สูตรของครูมารอนักเรียนไว้นานแล้ว เดลต้า Q เท่ากับเดลต้า U บวกเดลต้า W นะคะ คุ้นๆไหมเอ่ยสูตรอันนี้นะคะ เป็นสูตรที่อยู่ในกฎข้อที่ 1 ของเทอร์โมไดนามิก นะคะ เป็นสูตรที่อยู่ในกฎข้อที่ 1 ของเทอร์โมไดนามิก งั้นนักเรียนกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เอาละเราจะต้องหาความร้อนถูกไหมคะ ในที่นี้เดลต้า Q ก็คือความร้อน งานนี้เรียนหาเดลต้า Q เดลต้า U ค่ะ หาจากไหนคะ หาจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ มี 2 โมล มีอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น เนี่ยหาเดลต้า U ได้นะคะ ส่วนลูกสูบทำงานค่ะ ขึ้นชื่อว่างานค่ะ เขาให้เดลต้า W มาแล้วนะคะ เดลต้า W มาแล้ว นั้นเดี๋ยวเราแทนค่าเดลต้า Q เท่ากับ นะคะ เดลต้า U ครูเขียนใหม่ เศษ3ส่วน2 N R เดลต้า T เขียนแบบนี้เลยนะคะ แล้วบวกกับ เดลต้า W แทนค่านะคะ เศษ3ส่วน2กี่โมลคะ โจทย์บอก 2 โมลค่ะ R ล่ะคะ R คือ 8.3 นะคะ เดลต้า T ค่ะ เพิ่มขึ้นกี่เคลวินคะ 40 แล้วจากนั้นเราก็บวกด้วยงานที่ลูกสูบทำงานตามที่โจทย์กำหนดให้ นั่นคือ 4 จูล นะคะ 4 จูล โอเค ก็คิดเลขออกมานะคะคำตอบของวงเล็บนี้คือ 9 9 6 บวกกับ 4 ตัวนี้ค่ะคำตอบที่ได้ก็คือ 1,000 จูล เพราะฉะนั้นเดลต้า Q หรือพลังงานความร้อนที่จะต้องใช้นะคะ ก็มีค่าเท่ากับ 1,000 จูล นะลองคิดเลขนะคะสำหรับคนที่ไม่ถนัดเรื่องการคิดเลขก็มีเครื่องคิดเลขช่วย แต่ช่วยบ่อยๆก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวสมองฝ่อนะ ฝึกทำโจทย์เยอะๆค่ะ